สูตรลับโต๊ะอร่อยกับมาม่า ในวันนี้เราจะใช้มาม่ารสกะเพราแซบแห้งมารังสรรค์เป็นเมนูปลาหมึกทอดที่ใครเห็นแล้วต้องอยากกินครับคุณผู้ชม วัตถุดิบที่ต้องใช้มีดังนี้ครับ มาม่ารสกะเพราแซบแห้ง ตามด้วยผงมาม่ารสกะเพราแซบแห้งปลาหมึกหอม น้ำมันพืช แป้งทอดกรอบ น้ำเย็น มาม่าบด เริ่มต้นโดยการบั้งปลาหมึกทั้งสองด้านรอไว้ จากนั้นมาผสมแป้งโดยใช้แป้งทอด2ทัพพี มาม่าบด1ทัพพี ตามด้วยผงมาม่าผัดกะเพราแซบแห้ง เทน้ำเย็นเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำปลาหมึกที่บั้งไว้มาคลุกกับแป้ง นำลงไปทอดในกระทะด้วยไฟกลาง ทอดจนปลาหมึกสุกมีสีเหลืองสวยงามแล้ว ก็นำขึ้นมาโรยด้วยผงมาม่ารสกะเพราแซ่บแห้งอีกสักเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความหอมกลมกล่อม เท่านี้เราก็ได้เมนูมาม่าปลาหมึกทอดกันแล้วครับ บอกเลยว่าเมนูนี้ทั้งหอมกรอบแซ่บสุดๆไปเลยครับ